ตื่นมาคุย
ฝรั่งเศสที่ปารีสเพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีตุ๊กตุ๊กกับเขาแล้วด้วย
ค่ะ หึ
คือในบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นตุ๊กตุ๊กใช่ไหมคือ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะคุ้นเคยกันอยู่ดีแล้วขึ้นกันตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้ที่นี่ฮะที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ยฮิตมาก
โอ
และจะมีนักธุรกิจเปิดธุรกิจใหม่
้
เขาซื้อรถตุ๊กตุ๊กจากจีน
ครับ ครับ
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบสี่ คันนะครับให้บริการรอบกรุงปารีสจนกลายเป็นยอดนิยมของคนที่นั่น
โอ้ทำซะสวยเลยเออ
นะฮะ
โอ้ยอะไรอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกซื้อที่ไหนนะ
ซื้อที่จีน
ซื้อที่
เอ้า
ที่
จีน
ตกลงตุ๊กตุ๊กไม่ใช่ของเราเหรอ
จีน
จริงๆแล้วตุ๊กๆเนี่ยพูดตามตรงนะ
เออเออ
ไป research ทำการบ้านมา
อือหือ
เออ
จะว่าไปแล้วเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเอเชียอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็มีตุ๊กๆแต่อาจ
ครับ
อ๋อ
จะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกับเรานะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ฟิลิปปินส์อย่างเอาง่าย ๆ เลยฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
กัมพูชา
ที่จริงๆแล้วหลายประเทศก็จะมีอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋
อ่าฮะ
นะ
อ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดว่าดูทางด้านประวัติศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โหตุ๊กๆนี่มันมีมายาวนานแต่บางประเทศนี่มียาวนานกว่าเรา
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่รูปทรงแบบเนี้ยมัน
คล้ายกัน
มันจะมีในไทยที่ดังมากก็ตุ๊กๆสี
ค่ะ
สี
สีน้ำเงินสีแดง
เออเออเออเขียวเหลือง
ที่ยังวนอยู่แถว
หลากสี
อะไรอย่างเงี้ยใช
สยามเนี่ยตอน่เนี้ยนะก็เป็นรูปลักษณ์แบบนี้
ใช่
ปกติฝรั่งเขาต้องมาเมืองไทยมาขึ้นตุ๊กตุ๊ก ตอนนี้เราต้องไปขึ้นที่ปารีสแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไงเห็นไหม
อันนี้
อ่ะฟังราคาหน่อยนะสำหรับตุ๊กๆที่ฝรั่งเศสเนี่ยค่าโดยสารราคาประมาณ
ราคาเป็นไงคะ อืม ค่ะ
ยี่สิบห้า ดอลลาร์หรือ แปดร้อยสี่สิบบาท
อุ้ย
ต่อชั่วโมงนะ
โอ
อุ้ยเหรอ
ครับถ้าเห้มาทั้งวันก็ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ฮะ
อุ้ยไม่แพง
มาขึ้นเมืองไทย
นี่
เงี้ย
ดีกว่าถูกกว่าเยอะ
เออ
แต่ข้อดีคืออะไรก็คือว่าถ้าถ้าเกิดว่าที่ปารีสเนี่ยถ้าคุณขึ้นแท็กซี่นี่คือคุณไม่สามารถจะเอาขนมขบเคี้ยวขึ้นไปกินได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณขึ้นตุ๊กๆเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีชา มีป๊อปคอร์น
มีเสิร์ฟให้
จริง
มี
เราเหรอ
เหรอ
snack ให้บริการบนรถคุณ
ว้าว
โอ้โห
สามารถกินได้อย่างนี้ดีกว่า
ว้าว
นี่นี่ถ้าเป็นตุ๊กบ้านเราเนี่ยนะถ้าถ้ามี
นะครับ
snack ป๊อปคอร์นน้ำชาหกแน่
คว่ำ
มันจะเขย่ามันจะมันจะมันจะกระชอก
เลี้ยวทีนี่
ของเรา
โอ้
คว่ำเลย
เนี่ยมีเพลงแดนซ์มีเพลงแดนซ์ครับผมรถตุ๊กๆบ้านเรา
โหเขย่าเนี่ยใช่ไหม เออแล้วขาเนี่ยสังเกตไหมขาวู้ดดี้เคยไปนั่งมาล่าสุดพี่ไปถ่ายรายการนั่งขามันจะของบ้านเรานะมันจะเหยียดไปเงี้ยมันไม่ค่อยชันขึ้นอ่ะ
เคย
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันใช่ใช่ใช่มันมัน
หรือว่ามันตื้นไม่รู้เนอะ
แต่การ
มันมันมันช่วงขามันสั้นน่ะ
นั่งแล้วมันเหมือนอย่างนี้เลยเออ
การนั่งตุ๊กตุ๊กไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีทักษะอย่างมากนะ
ครับ ยังไงฮะ
ทำไงอ่ะ
มัน
เออใช่
มันต้อง balance ตัวเองให้ดี
เป็นการบริหารพุงไป
ใช่
เออ
แล้วไม่เห็นเลยเวลาตุ๊กตุ๊กคว่ำเนี่ยขอโทษตาย
ในตัว
เออ
นะ
อ่ะทำไมฮะ
เออ
คนขับคนเขิบตายมันเทกระจาดไงเพราะมันไม่ได้มีอะไร protect หรือกันอะไรเงี้ยแล้วเวลาวิ่งทีมันตกตกื
อ ม
พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยขอฝากไว้นิดหนึ่งดีกว่า
ตกตกเรื่อง
ครับ
มีหลายคนเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุทางด้านการนั่งรถตุ๊กๆและเขาบอกว่าวิธีทำวิธีป้องกันก็คือต้องสวมหมวกกันน็อก
ใช่ไหมเป็นไง นี่ไง
คือเอา
ก็มันต้อง
สวมขณะ
พูดตรงๆ
ระวัง
นั่ง
ใครจะสวมหมวกกันน็อกระหว่างขึ้น
เออ
เออ
ตุ๊กๆแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดสวมปุ๊บเนี่ยมันจะปลอดภัยไปอีกเท่า
ปลอดภัยใช่ไหม
ครับ
หนึ่งเลย
แต่หัวไม่แตกแต่ขาหัก <laughs> ลงมาจริงๆอันนี้
เออ
อย่างน้อยก็ไม่ตายไงพี่ตั๊ก
อันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวังก็เวลาขึ้นไปก็บอกตุ๊กตุ๊กขับช้าๆหน่อยดูชมวิว
ครับ
ครับผม
บอกอย่างนั้นนะอย่าซิ่งค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปว่าเจ้าตุ๊กๆที่ว่าเนี่ยที่ปารีสเนี่ย
ฮะ
ปารีส
จะฮิตขนาดไหนเพราะว่าคน
ค่ะ
กระแสเป็นไงตอนนี้บอส
นักท่องเที่ยวหลายคนที่ไปโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมาไทยโอ้ว้าว
ตื่นเต้นโอ้
amazing
อ่า
โอ้ทุกๆเขาไม่เรียกว่าตุ๊กๆนะเขาเรียกว่าไอ้ไอ้รถแท็กซี่พิเศษเนี่ยมันแบบมีที่ปารีสที่เดียวเหรออะไร
อืม
เอออยากรู้ว่าเขาเรียกไงนะบ้านเราเรียกทุกทุกไม่ได้เอาทุกมาเยือน
ประมาณเนี่ย เออ
<laughs> แต่เขาทำสีดีนะพี่ว่ามันขาวสวยอ่ะ
มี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 ปะป้ายโฆษณารอบคันด้วย
ครับ
อ๋อ
ดังนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ยบริการนี้ก็มีแต่ได้กับได้
ค่ะ
อือฮึ
อืม
นะครับทั้งค่าค่าบริการที่ค่อนข้างจะแพงและในเวลา
อืมดีดีดี
ค่ะ
เดียวกันก็คือได้ค่าเช่าได้ค่าเนี่ยป้ายโฆษณาด้วย
นี่
มาแปะรถเนาะ
รวย
รวยแน่นอน
เอ
ค่าเช่าไป
นะฮะ
อ
อ้าวใครอยากนั่งก็นั่งบ้านเราก่อนอุดหนุนบ้านเรานะคะ
อืม
ครับผม
อืม
ตื่นมาคุย